วันนี้พบสวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องดีเจกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นเพลงเธอเล่าเรื่องให้ฉันนะคะ พบกับดีเจโครงกระดูก และดีเจและดีเจน้อยและดีเจน้อยเค้ก ตาตาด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 า
เธอเล่าเรื่องให้ฉันฟังได้สักหน่อยไหม
ฉันเป็นคนเล่าให้เอง เธอฟังฉันที่ฉันเล่า เอาไว้ก่อนได้เลย
ฉันจะเล่าเรื่องที่ฉันออกไปเดินป่าให้เธอฟังเอาไหม
เรื่องในป่าฉันชอบมากเลย แล้วมา เต็มเต็มได้เลย
เธอรู้จักสัตว์อะไรในป่าบ้าง
กระต่าย ลิง งู ฉันเป็นคนบอกเอง
เอาไหนบอกว่าฉันจะให้จะให้ฉันบอกไง
เธอเป็นคนบอก เธอเป็นคนบอกเล่าให้ฉันฟัง แต่เธอก็เป็นคนบอกอยู่ดี
แม้ว่าเธอทำอะไรในป่า ฉันก็จะฟังตลอดเวลา เล่าเรื่องมาเลยเล่าเรื่องมาเลยเล่าเล่าเล่ามาเลย
ฉันจะเล่าเรื่องที่เขา อยู่ในป่ากับฉันที่เธอเล่าบอกมาให้ฉันฟังตั้งแต่ฉันเป็นคนที่เข้าใจมาก่อน
เราจะ ฟังเรื่องอะไรของเธอก็ฟัง ฉันจะฟังทุกสิ่งไม่ว่าเธอเล่าเรื่องอะไร ฉัน ชอบฟังเรื่องเล่าในป่า ฉันชอบมากเลย เอามาเลย เอามาเลย เอามาเลย
ครั้งหนึ่งฉันเดินเข้าป่าไปเจอหมีหมี ตะกุยล่าเหยื่อมาก่อนน่ากลัวจิตใจ โอ้โอ้โอ้ วิ่งหนีเร็วพัน อาอาอา
เสือวิ่งตามอีกแล้วทำยังไงดีทำยังไงดีทำยังไงดี ปีนขึ้นต้นไม้ เฮ้ยดี รอให้เฮลิคอปเตอร์มารับ ดีนะมีเฮลิคอปเตอร์ลำหนึ่งอยู่
ฉันบอกเล่าเรื่องราวที่เธอเข้าใจฉันมาโดยตลอด
เธอสั่งงานฉันตลอด แต่ว่าตอนนี้ ฉันได้เดินเข้าป่าจริงๆในวันเสาร์อาทิตย์ ว้าวว้าวว้าวสวัสดีครับ ตัวตนที่แท้จริงก็คือพี่คุณและน้องเค้กนะคะ เมื่อกี้เป็นเพลง เรา
เรา ฉันเล่าเรื่องให้เธอฟังนะคะ
ใช่ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ บ๊ายบาย ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง
เค้ก
เค้กทีวีแล้วก็เค้กทีวีให้ถึง หนึ่งพัน subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ